สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดป่าดอนโมงนะครับ เป็นวัดป่าของ เอ่อชาวบ้านเปาะที่รวมกันสร้างมานะครับตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้มีการทำบุญกันนะครับ ทำบุญวันเข้าพรรษากันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ ของการทำบุญที่วัดป่าดอนโมงกันนะครับคุณผู้ชมตามผมมาครับ
เดี๋ยวสิพาไปไหว้ผ้าบัน ได้ตัวละ
นกยุงครับ นี่คือนกยูงที่วัดป่าดอนโมง อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
ปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกาปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะเมหิสัมปทัง ปัญญาสัมปทานสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปติเทติยาทานังนทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพ ภาวนาภิรตาโหตุคาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา ปราปตาปาเจกานันจะยังวรังอรหันตานันจะเตเชนะลาคังวันทามิสัพพโส ตุ กโนสุโม โต พระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมัง กัมมังปณิทิเตปทังทินาปทังทินานิกา สนังอันตเต ปันทาคิเน ขอเจริญพรที่ยังไม่จบ